ต่อจากนี้ไปจะนั่นนำธรรมะมาแสดงด้วยหัวข้อเรื่องว่า ความตายเป็นธรรมดา ดูก่อนท่านผู้มีอายุ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินอยู่กลางป่า ผมได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจาก ข้างในป่า จึงหยุดฟังได้เสียงตั้งใจฟังเสียงนั้นว่าเป็นเสียงของสตรี ดังมาอย่างโหยหวนจากป่าข้างทาง ทำให้ความเมตตากรุณาเกิดขึ้นในจิตใจของอาตมาทันที พระพุทธเจ้าท่านได้มีความกรุณาสงสารผู้อื่น และหาทางช่วยเหลือเมื่อพอจะช่วยเหลือได้ เมื่อคิดถึงพระพุทธพจน์ข้อนี้แล้ว ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจเดินบุกป่าตรงไปทางเสียงนั้น ภาพที่อยู่ข้างหน้าคือหญิงแก่คนหนึ่งกำลังร้องไห้คร่ำครวญอยู่ข้างๆกองไฟใหญ่ ข้าพเจ้าคาดคะเนได้ว่า นางกำลังร้องไห้คร่ำครวญถึงคนรักคนใดคนหนึ่งที่ตายลง และเวลานี้กำลังถูกไฟเผาอยู่บนเชิงตะกอนดูก่อนอุบาสิกา ท่านกำลังร้องไห้คร่ำครวญถึงใครหรือ นางเงยหน้าอันชุ่มโชกด้วยน้ำตาขึ้นมองดูข้าพเจ้า แล้วตอบพลางสะอื้นดิฉันกำลังคร่ำครวญถึงลูก ดิฉันมีลูกผู้ชายอยู่คนเดียวเขาก็มาด่วนจากไปเสีย ลูกเอ๋ยเจ้าช่างไม่สงสารแม่นี้บ้างเลย ตอบผมเท่านั้นแล้วหญิงชราก็คร่ำครวญต่อไปด้วยเสียงอันดังยิ่งกว่าเดิม ผมปล่อยให้แกร้องไห้จนเห็นว่าเหนื่อย ลงแล้วจึงเริ่มแสดงธรรมปลอบโยนโดยอุบายว่า ดูก่อนอุบาสิกา อาตมาจะเล่าเรื่องประหลาดให้ท่านฟังสักเรื่องหนึ่ง ถ้าท่านอยากจะฟังอาตมาเชื่อว่า เมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้วบางทีท่านจะสบายใจขึ้นบ้าง พระคุณเจ้าจะเล่าอะไรก็เล่าไปเถิด หญิงแก่ตอบอย่างไม่ค่อยสนใจนัก ยังคงสะอึกสะอื้นมองดูกองไฟด้วยดวงตาอันชุ่มด้วยน้ำตา ผมจึงเริ่มเล่าเรื่องที่ผมคิดขึ้นในขณะนั้น เมื่อวานนี้ขณะที่เดินทางถึงฝั่งแม่น้ำคงคา อาตมาได้พบหญิงคนหนึ่งกำลังยืนร้องไห้คร่ำครวญอยู่บนฝั่งแม่น้ำคงคา คล้ายกับที่ท่านกำลังร้องไห้อยู่ในนี้ อาตมาได้ตรงเข้าไปถามนางว่าร้องไห้ทำไม นางตอบว่านางได้มายืนอยู่ริมฝั่งน้ำตั้งแต่เช้า พยายามห้ามปลาไม่ให้น้ำในแม่น้ำไหลไปทางใต้ นางได้ปลอบโยนด้วยคำหวานบ้างขู่เข็นบ้างด่าทอบ้างแต่น้ำก็ไม่ฟังเสียงคงไหลไปไม่หยุดหย่อนตามหน้าที่ของมัน นางเสียใจจึงได้ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ ดูก่อนอุบาสิกา ถ้าท่านไปพบหญิงคนนั้นอย่างอาตมาท่านจะคิดว่าหญิงคนนั้นเป็นบ้าหรือดีหนอ ก็บ้าสิพระคุณเจ้าหญิงแก่ตอบมีอย่างที่ไหน น้ำมันไหลของมันอยู่เป็นปกติ จะไปห้ามให้มันหยุดไหลอย่างไร เมื่อห้ามมันไม่ฟังเสียงและร้องไห้เสียใจก็คนบ้าเราดีๆนี่เอง เมื่อยายแก่เปิดช่องให้ข้าพเจ้าเช่นนั้นผมจึงเริ่มรุกทันทีว่า ถ้าหญิงคนนั้นบ้าแม้ท่านเองก็บ้าเหมือนกัน ดิฉันบ้าอย่างไรหญิงแก่หันกลับมาถามด้วยความไม่พอใจทันที เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโกรธฟังเหตุผลของอาตมาก่อน คนเราทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย ไม่มีใครสามารถห้ามความตายได้เพราะเป็นของธรรมดาของสัตว์พืชและสิ่งทั้งปวง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต้องเสื่อมสลายไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดกาล เกิดมาแล้วก็ต้องตายไปเป็นธรรมดาของมันเหมือนกระแสน้ำในแม่น้ำคงคาซึ่งไหลไม่หยุดยั้งบุตรของท่านเกิดมาแล้วก็ต้องตายเป็นธรรมดาของเขาท่านไม่อยากให้เขาตายเพราะความรักเขา ท่านอยากให้เขาอยู่กับท่านตลอดไปแต่เมื่อเขาไม่อยู่กับท่านเขาตายจากไป ท่านก็ร้องไห้คร่ำครวญเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านก็ไม่แปลกอะไรกับหญิงผู้ห้ามน้ำในแม่น้ำคงคามิให้ไหล แล้วเสียใจร้องไห้ ฉะนั้นอาตมาจึงกล่าวว่าท่านก็บ้าเหมือนหญิงคนนั้น เหตุผลของผมทำให้หญิงชราหยุดร้องไห้ แกนั่งก้มหน้านิ่งอย่างใช้ความคิด แต่ก็สะอื้นเป็นครั้งคราวดูก่อนอุบาสิกาผมกล่าวต่อ คนเราเป็นสัตว์มีเหตุผลจะทำอะไรลงไปควรคิดให้ดีเสียก่อนว่า สิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์และความสุขแก่ตนและคนอื่นหรือไม่ ถ้าเห็นว่าทำลงไปแล้วไร้ประโยชน์ก็ไม่ควรทำการร้องไห้คร่ำครวญถึงบุตรที่ตายไปแล้วนี้ ท่านได้รับประโยชน์สุขอะไรบ้าง อาตมาไม่เห็นได้อะไรเลย ถึงท่านจะร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด บุตรของท่านก็ไม่สามารถกลับคืนมา ไม่มีใครเอาแก้วแหวนเงินทองมาให้ท่าน เพราะการร้องไห้นี้ท่านต้องเสียน้ำตา เสียกำลังใจเสียสุขภาพอนามัย การร้องไห้คร่ำครวญมีแต่ทางเสียอย่างเดียวไม่มีทางได้เลย เป็นสิ่งไร้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราถ้าขืนทำสิ่งไร้ประโยชน์อยู่เช่นนี้จะชื่อว่าเป็นสัตว์มีเหตุผลอย่างไรได้ ข้าแต่พระคุณเจ้าหญิงชรากล่าวขึ้นด้วยเสียงที่แจ่มใสเป็นปกติ คำพูดของท่านช่วยบรรเทาความโศกในใจของดิฉันลงได้มากทีเดียว เป็นพระคุณอย่างเหลือล้นที่ท่านช่วยให้แสงสว่างแก่ดิฉัน แต่สำหรับบุตรคนนี้ดิฉันรักเขาเหลือเกิน เมื่อเขาตายจากไป จึงสุดวิสัยที่จะหักห้ามความโศกไว้ได้ ดูก่อนอุบาสิกา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความโศกย่อมเกิดจากความรักที่ไม่สมปรารถนา รักมากก็โศกมาก รักน้อยก็โศกน้อย ถ้าไม่รักเลยก็ไม่มีโศก บุตรคนอื่นตายวันละหลายคน ท่านรู้สึกเฉยๆ เพราะท่านไม่มีความรักในเขาเหล่านั้น ถ้าญาติห่างๆของท่านตายลง ท่านจะโศกบ้างเพราะมีความรักในเขาบ้าง เมื่อบุตรชายของท่านตายลง ท่านโศกเศร้าถึงที่สุด เพราะท่านรักเขามากที่สุด เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงสอนไม่ให้ยึดถือในอะไรมากเกินไป มิให้ถลำตัวเข้าไปจนหลง มิให้ตั้งความรักแน่วแน่ในสิ่งใด เพราะเมื่อผิดหวังแล้วจะต้องเกิดทุกข์ ท่านจะตั้งความหวังลงไปก็ได้ แต่ต้องเตรียมตัวไว้พร้อมสำหรับเผชิญกับผลทั้งสองอย่างคือ ความสมหวังและผิดหวัง งานทุกอย่างมีคติเป็นสองคือสำเร็จกับล้มเหลว กีฬาทุกอย่างมีผลสองคือแพ้กับชนะ ถ้ารักจะเล่นกีฬาต้องยินดีรับทั้งสองอย่าง ชีวิตนี้มีอยู่สองรสคือรสหวานกับรสขม เราต้องจะต้องพร้อมจะรับทั้งสองอย่าง ไม่มีใครได้รับแต่รสหวานอย่างเดียวตลอดชีวิต หรือขมอย่างเดียวตลอดชาติ ต้องได้รับทั้งสองอย่างคลุกเคล้าสลับกันไป ต้องหมั่นพิจารณาให้เห็นสภาพความจริงข้อนี้ แล้วเตรียมตนไว้ให้พร้อม ผู้ไม่เตรียมตัวไว้เมื่อประสบรสหวานของชีวิต เขาย่อมเป็นบ้าเพราะดีใจ เมื่อประสบประสบรสขมก็เป็นบ้าอีกเพราะเสียใจ ผู้เตรียมตัวไว้ก่อน เขาย่อมยิ้มเสมอทั้งในคราวสุข ทั้งในคราวทุกข์ ทั้งในคราวสมหวังและผิดหวัง ใจของเขาจะเข้มแข็งมั่นคง ดุจขุนเขาหิมาลัยไม่หวั่นไหวเพราะลมอันโชยพัดมาจากทิศทั้งสี่ <coughs> ดูก่อนอุบาสิกา ธรรมดาคนเราเมื่อรักกันก็ย่อมปรารถนาดีต่อกัน เมื่อชังกันย่อมมุ่งร้ายต่อกัน ท่านรักบุตรของท่านและปรารถนาดีต่อบุตรของท่านไม่ใช่หรือ ถูกแล้วพระคุณเจ้า ดิฉันรักเขายิ่งกว่าตัวเองเสียอีก ถ้ามีวิธีใดที่จะทำให้เขามีความสุขได้ ดิฉันจะทำจนสุดความสามารถทีเดียว แต่เวลานี้เขาตายไปเสียแล้ว ดิฉันจะช่วยเขาได้อย่างไร ดูก่อนอุบาสิกา มีทางช่วยอยู่ทางหนึ่ง คือการอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ท่านจงให้ทานแก่ปฏิคาหก ผู้สมควรแก่ทาน หรือตั้งใจรักษาศีลในวันอุรู้ว่าท่านไปที่ใด แต่ตัวท่านเองแม้จะไปอยู่ที่ไหน ไกลสักเพียงไรก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจว่า สามีของท่านอยู่บ้านไม่ใช่หรือ หญิงชรารับรองแต่ก็ยังตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าสมมติว่าดิฉันต้องการจะส่งอาหารไปให้บุตรจะทำอย่างไร ท่านก็ให้อาหารเป็นทานแก่ยาจกวณิพกหรือสมณพราหมณ์นักบวชแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้ หญิงหญิงชราอุทานด้วยความสงสัย เมื่อดิฉันเอาอาหารไปถวายแก่พระ ท่านก็บริโภคหมดสิ้นไปแล้วอาหารจะไปถึงบุตรดิฉันได้อย่างไร อาตมาไม่ได้กล่าวว่าอาหารนั้นจะลอยไปยังบุตรของท่าน ตามความจริงไม่มีวัตถุสิ่งใดไปยังบุตรของท่านได้ เพราะเขาได้ละโลกนี้ไปสู่โลกอื่นแล้วซึ่งเป็นโลกแห่งจิตใจ เป็นโลกอันละเอียดจนไม่สามารถจะรับเอาวัตถุหยาบๆเช่นอาหารของมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นอาหารและวัตถุอื่นๆก็ไม่สามารถจะสำเร็จประโยชน์แก่บุตรของท่านโดยตรงได้ การที่อาตมาแนะนำให้ท่านเอาอาหารไปถวายแก่สมณะ ก็เพื่อให้อาหารหยาบนั้นกลายเป็นของละเอียดคือบุญกุศล ซึ่งชีวิตอันละเอียดของบุตรชายท่านอาจรับได้ จริงอยู่เมื่อท่านเอาอาหารไปถวายพระท่านก็บริโภคหมด แต่เบื้องหลังการบริท่านถวายและการบริโภค และการหมดไปนั้นมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแทน สิ่งนั้นคือบุญและกุศล แล้วท่านก็อุทิศกุศลนี้แหละไปถึงบุตรของท่าน หมายความว่าบุตรของท่านเป็นวิญญาณละเอียดไม่สามารถรับของหยาบได้ ท่านจึงเอาของหยาบไปแลกของละเอียดส่งให้เขา อาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟัง สมมติว่าบุตรของท่านไปตกทุกข์ได้ยากอยู่เมืองไกล ท่านสงสารเขาปรารถนาจะส่งเรือนไปให้เขาสักหลังหนึ่ง ท่านจะส่งเรือนทั้งหลังไปให้เขานั้นย่อมทำไม่ควร ทางที่ดีท่านควรขายเรือนนั้นเสีย แล้วเอาเงินซึ่งเป็นของละเอียดและเบาฝ่าส่งไปให้เขา เมื่อเขาได้รับเงินจากท่านเขาก็จะเอาไปซื้อเรือนได้ตามประสงค์ เรือนเปรียบเสมือนอาหารวัตถุที่ท่านให้ได้ทำบุญการขายเรือนคือการนำเอาอาหารวัตถุนั้นไปถวายแก่ผู้มีศีล เงินที่ท่านได้จากการขายเรือนคือบุญกุศลที่ได้รับจากการทำบุญนั้น บุญกุศลนี่แหละ ท่านอาจส่งไปให้บุตรของท่านได้ เพราะบุญกุศลเป็นของละเอียดไม่มีตัวตน เช่นเดียวกับวิญญาณอันละเอียดของบุตรชายท่าน ดิฉันเริ่มเข้าใจบ้างแล้วแต่ยังมีข้อสงสัยอยู่อีกบ้างขอถามด้วยการส่งเงินทองไปให้ผู้ยังมีชีวิตอยู่นั้น ปกติมักจะมีคนนำไปให้ เพราะเงินทองเป็นของมีตัวมีตน แต่บุญกุศลเป็นของไม่มีตัวตนเราจะส่งไปได้อย่างไร ใครจะเป็นผู้นำไปให้แก่ผู้ที่เรามุ่งประสงค์ ดูก่อนอุบาสิกา การอุทิศกุศลไปให้แก่ผู้ตายนั้นตามสภาพความเป็นจริงไม่มีอะไรไปและไม่มีอะไรมา อาตมาจะเปรียบการส่งเงินเพื่อให้เป็นการเข้าใจง่าย เมื่อเป็นเช่นนี้บุญกุศลไปถึงผู้ตายได้อย่างไร อาจจะมาเปรียบเทียบให้ฟังอีก สมมติว่าท่านส่งบุตรของท่านไปอยู่ในสำนักเรียนณแดนไกลเพื่อให้เขาศึกษาศิลปวิทยา ท่านรักลูกรักลูกชายมากเป็นห่วงคิดถึงเขาเอาใจจดจ่อฟังข่าวจากเขาทุกวัน ต่อมาท่านได้ข่าวว่าบุตรของท่านแทนที่จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน กลับไปประพฤติเสียหายต่างๆจนอาจารย์กลับขับเสียจากสำนัก เมื่อท่านทราบข่าวนี้ท่านจะรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ดิฉันจะต้องทุกข์มากทีเดียวหญิงแก่ตอบ ดูก่อนอุบาสิกาอะไรเล่าทำให้ท่านเป็นทุกข์ ก็การประพฤติชั่วของบุตรนั้นเอง ทีนี้สมมติว่าต่อมาท่านได้ทราบข่าวใหม่ว่าบุตรชายของท่านกลับตัวได้เขาได้เข้าหาอาจารย์ และขอประทานอภัยแล้วตั้งใจศึกษาเล่าเรียนดีประพฤติชอบจนเป็นที่รักของอาจารย์และเพื่อนฝูงใครๆก็พากันยกย่องชมเชยบุตรของท่านว่าดี เมื่อได้ทราบข่าวนี้ท่านจะรู้สึกอย่างไรเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เล่าเป็นสุขสิพระคุณเจ้าอะไรหนอทำให้ท่านเป็นสุข การที่บุตรชายของดิฉันกลับตัวเป็นคนดีได้นั่นแหละ ดูก่อนอุบาสิกาการที่ท่านทำดีหรือทำชั่วการที่ ชั่วและดีแห่งบุตรชายของท่านที่อยู่ไกลถึงเมืองไกลสามารถให้สุขและทุกข์แก่ท่านได้เช่นใด การทำดีหรือชั่วของท่านในโลกนี้อาจให้สุขและทุกข์แก่บุตรของท่านผู้ละโลกนี้ไปได้ ถ้าท่านคิดถึงเขาที่ตายไปแล้วปรารถนาให้เขามีความสุข ก็จงทำความดีแล้วตั้งใจอุทิศให้เขาการตั้งใจอุทิศถึงเขาเป็นวิธีการแสดงว่าท่านยังเป็นห่วงและคิดถึงเขาอยู่ยังถือเขาเป็นวิธีการแสดงว่า ความจริงเพียงแต่ท่านทำความดีเท่านั้นเขาก็เป็นสุขพอแล้วแต่ถ้าเขาทราบว่าท่านทำดีเพื่อเขาโดยเฉพาะเขาจะดีใจและรู้สึกมีความสุขยิ่งขึ้น ในระหว่างกลางพรรษานั่นเองณหมู่บ้านที่ข้าพเจ้าได้จำพรรษาอยู่นั้น ได้เกิดมีไฟไหม้บ้านของนายบ้าน ซึ่งเขาได้มาหาข้าพเจ้า และให้ข้าพเจ้าช่วยเขาด้วยธรรมโอสถดังต่อไปนี้ ดูก่อนอุบาสกจงตั้งใจให้สงบระงับ แล้วคอยฟังเรื่องที่อาตมาจะเล่าให้ฟัง ในระหว่างที่อาตมาเดินทางท่องเที่ยวมาโดยลำดับนั้น วันหนึ่งได้พักค้างคืนที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นก็เข้าไปบิณฑบาตตามวิสัยแห่งสมณะ ขณะที่เดินไปตามถนนได้สังเกตเห็นฝูงชนกำลังกลุ่มรุมดูอะไรเป็นกลุ่ม จึงเดินเฉียดเข้าไปใกล้ เพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น อาตมาได้เห็นคนสองสามคนกำลังจับชายอีกคนหนึ่ง ดึงถูลู่ถูกังออกจากโรงทำหม้อของนายช่างหม้อ ชายคนที่ถูกดึงก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนกลับไปในโรงทำหม้ออีก พลางส่งเสียงร้องว่าฉันไม่ไปฉันไม่ไป นี่โรงทำหม้อของฉันฉันจะไปทำไม ฝ่ายคนทั้งหลายไม่ฟังเสียงพยายามผลักไสเขาออกไปพร้อมกับบอกว่าเจ้าคนบ้าเจ้าคนบ้า ได้เห็นเหตุการณ์ประหลาดนั้นแล้วอาตมาจึงถามชายอีกคนหนึ่งว่ามันเรื่องอะไรกัน เขาได้อธิบายให้ฟังว่าชายคนที่เขาดึงออกมานั้นเป็นคนแปลกหน้ามาจากไหนไม่ทราบ เมื่อคืนที่แล้วไปขออาศัยพักยังบ้านของนายช่างหม้อ บอกว่าวันรุ่งขึ้นจะออกเดินทางต่อไป ขออาศัยคืนเดียวเท่านั้น นายช่างหม้อก็ยินดีจัดที่พักให้ด้วยอัธยาศัยไมตรี หาของใช้จำเป็นต่างๆมาให้ พอรุ่งขึ้นชายแปลกหน้าคนนั้นกลับทึกทักเอาว่า โรงทำหม้อและทุกสิ่งทุกอย่างภายในนั้นเป็นสมบัติของตน และไม่ยอมออกจากโรงหม้อนั้นไป ชาวบ้านต่างคิดว่าเขาคงกลายเป็นบ้าไปเสียแล้ว จึงได้ช่วยกันฉุดเอาเขาออกมาดังที่เห็นอยู่นั้น ดูก่อนอุบาสก ถ้าท่านไปพบเหตุการณ์เช่นนั้นท่านจะคิดอย่างไร ท่านจะคิดว่าชายคนนั้นเป็นบ้าหรือคนดี นายบ้านตอบอย่างเงื่องหงอยว่า ชายคนนั้นต้องบ้าแน่เพราะไปเหมาเอาของของเขาว่าเป็นของตัว ทั้งทั้งที่ตัวไม่มีสิทธิ์ ถ้าชายคนนั้นบ้าคนทั่วโลกก็บ้าด้วย อาตมาจะชี้แจงให้ฟัง โลกนี้คือโรงงานของนายช่างหม้อ คนทุกคนเป็นผู้มาขออาศัยชั่วคราว ในไม่ช้าก็ต้องจากไป เรามาสู่โลกนี้ด้วยตัวเปล่า สมบัติชิ้นเดียวก็ไม่มีติดตัวมา ทรัพย์สมบัติต่างๆเช่นบ้านเรือนไร่นาผ้าผ่อนเงินทอง เราหาเอาทีหลังเมื่อถึงคราวที่เราจะจากโลกนี้ไป เราต้องทิ้งทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไว้เบื้องหลัง จะมีมากน้อยเท่าใดก็เอาไปด้วยไม่ได้ ถ้าสมมติว่าทุกคนตายหมด ทรัพย์สมบัติจะตกอยู่กับโลกนี้เอง มันก็กลับคืนไปหาโลกซึ่งเป็นเจ้าของเดิมของมัน เราทุกคนไม่ใช่เจ้าของเราเป็นผู้อาศัยอยู่ชั่วคราว ในไม่ช้าก็ต้องจากไป ต้องทิ้งสิ่งต่างๆไว้ให้ผู้อาศัยทีหลังใช้ต่อ เมื่อความจริงมีอยู่เช่นนี้ทรัพย์ของเรามีอยู่ที่ไหนของเราจริงๆนั้นไม่มี แต่คนส่วนมากเข้าใจว่า บ้านของเราเงินของเราเสื้อผ้าของเราไร่นาของเรา เขาติดอยู่กับวัตถุเหล่านี้ไม่อยากให้ตนพรากจากสิ่งเหล่านี้ เขาไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้พรากจากตน เมื่อเกิดการพลัดพรากก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพัน เช่นเดียวกับชายแปลกหน้าซึ่งเข้าไปพักณโรงงานของนายช่างหม้อ แล้วทึกทักเอาว่าเป็นของตน ถูกผลักไสให้ออกไปก็ไม่ยอมออกฉะนั้นอาตมาจึงกล่าวว่าคนในโลกส่วนมากก็บ้าเหมือนชายคนนั้น ดูก่อนอุบาสก อย่าเสียใจเลยที่ท่านต้องสูญเสียบ้านเรือนและทรัพย์สมบัติเพราะการถูกไฟไหม้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของเรา เรายืมเขาใช้ชั่วคราวเท่านั้น บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องส่งคืนเขา เราก็ควรคืนให้เขาด้วยความยินดี ในเมื่อชีวิตร่างกายของเรายังมีเราหาเอาใหม่ ฉะนั้นอย่าโศกเศร้าเสียใจ จงทำใจให้เข้มแข็งไว้ ในชีวิตท่านจะสร้างฐานะของท่านให้มั่นคงได้อย่างเดิม นายบ้านยังคงตรึกตรองอยู่เป็นเวลานานพอสมควร จึงก้มลงกราบผมแล้วกล่าวเสียงแจ่มใสกว่าเดิมว่า ท่านผู้เจริญ ธรรมเทศนาของท่านให้ความสว่างแจ่มใสแก่จิตใจของผมมาก ผมไม่เคยได้ฟังเหตุผลเช่นนี้มาก่อน คงเข้าใจว่าทรัพย์ทั้งหลายเป็นของตนจริงๆ แต่ที่แท้มันเป็นเพียงวัตถุธาตุที่เรายืมเข้ามาใช้ชั่วคราว ในระหว่างที่เราอาศัยอยู่ในโลกนี้เท่านั้น เมื่อเข้าใจเหตุผลข้อนี้แล้วทำให้ผมสบายใจขึ้นมากทีเดียว ว่าแล้วเขาก็ก้มลงกราบกับผมด้วยความนอบน้อมอีกครั้งหนึ่ง ดูก่อนอุบาสก คนสามัญทุกคนย่อมตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งโมหะคือความหลง หรือความเข้าใจผิดจากความจริง ความจริงนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่เขากลับเห็นเป็นอย่างอื่นแล้วก็ยึดถือว่าเป็นจริงเป็นจัง ตามความเข้าใจของตนเข้าใจผิดเรื่องอะไรบ้างเล่า เข้าใจผิดในเรื่องทรัพย์ว่าทรัพย์เป็นของตนจริงๆทั้งที่ทรัพย์เป็นเพียงวัตถุธาตุที่มีอยู่ในโลก เมื่อคิดว่าทรัพย์เป็นของตนที่ติดอยู่ในทรัพย์ เขาทำชั่วเพราะทรัพย์แล้วก็ทุกข์เพราะทรัพย์ บางคนได้ยศก็หลงยศคิดว่ายศเป็นของจริงจังเขาติดแน่นอยู่ในยศและวุ่นวายอยู่ในยศ เขาทำชั่วเพราะยศแล้วก็เป็นทุกข์ เพราะยศนั้น ตามความเป็นจริง ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเพียงสิ่งสมมติกันขึ้น มันไม่มีอยู่ในตัวของมันเองหรอก นายช่างอาจจะเอาดินไปปั้นเป็นหม้อเป็นไห เป็นถ้วยเป็นชามเป็นตุ่ม เป็นรูปสัตว์ต่างๆในที่สุดมันก็ลงไปเป็นดินคือแตกสลายลงไป คนเราอาจจะสมมติ ให้เป็นพราหมณ์เป็นแพศย์เป็นศูทรเป็นจัณฑาล เป็นคนรวยคนจนเป็นนายบ้านเป็นทหารเป็นเสนาวดี เป็นพระราชามหากษัตริย์ แต่ในที่สุดเขาก็เป็นคนคนหนึ่ง เหมือนคนทั้งหลายในโลกซึ่งจะต้องแก่เจ็บและตาย ยศทั้งหลายเป็นแต่เพียงสมมติ ยศที่แท้จริงของทุกคนคือสัตว์โลกที่รักชีวิต ไม่คิดอยากตายปรารถนาความสุขสบาย เขาเกลียดนายต่อความทุกข์ ถ้าคนเราติดอยู่ ถ้าคนเราคิดอยู่เสมอว่าคนเป็นเพียงสัตว์โลกคนหนึ่ง เขาจะไม่หลงไหลกับยศภายนอกที่คนสมมติให้เขา เขาจะไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมเขาจะเห็นจกอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์แล้วทำแต่ความดีผลคือความสงบสุขก็จะเกิดอยู่ในชุมชนนั้นๆ ดูก่อนอุบาสก นอกจากทรัพย์และยศที่กล่าวมาแล้ว คนยังหลงเข้าใจผิดในสิ่งอื่นๆอีกมากมายจนจารณัยไม่ไหว แต่พอสรุปได้ว่า ผู้ใดมีสิ่งใดก็มักจะหลงไหลมัวเมาในสิ่งนั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญ นายบ้านกล่าวขึ้นเหตุผลของพระคุณเจ้าให้ความสว่างแก่กับผมมากทีเดียว กับผมยังหลงอะไรต่อมิอะไรอยู่มาก ขอได้โปรดชี้แจงวิธีแก้ความหลงแก่กับผมด้วย ดูก่อนอุบาสก วิธีแก้ความหลงอาจทำได้ไม่ยากนัก เมื่อท่านรู้สึกตัวว่าเป็นผู้หลง ก็ยิ่งเป็นการง่ายที่จะแก้ความหลง ดุจบุรุษหลงทางถ้ารู้ตนเองว่าหลงเขาอาจจะพบทางถูกในไม่ช้า แต่ถ้าไม่รู้ว่าตนเองหลง เขาอาจจะเดินทางผิดไปเรื่อยๆ และจะไม่มีวันถึงจุดหมายปลายทางได้ ท่านทราบแล้วว่าความหลงคือความรู้ไม่จริงเป็นเหตุให้เข้าใจผิด เหตุที่ไม่รู้ความจริงเพราะมีจิตใจมืดมัวเพราะมีอะไรบางอย่างแทรกซ่อนอยู่ในจิตใจ ดุจน้ำที่เต็มไปด้วยฝุ่นละอองย่อมไม่แจ่มใส หรือดุจคนที่ผงเข้าตา ทำให้รู้สึกขัดเคืองในตา มองอะไรไม่เห็นถนัดนัก ดูก่อนอุบาสกคนส่วนมากที่หลงอะไรต่างๆอยู่เวลานี้ เพราะดวงตาคือจิตใจของเขาเต็มไปด้วยผง ทำให้ใจขุ่นมัวและมองอะไรไม่เห็นถนัดจึงเข้าใจผิดไป เมื่อเข้าใจผิดก็พูดผิด ผลที่เกิดก็คือทุกข์เมื่อเข้าใจผิดแล้วยังไม่รู้จักตัวว่าผิด ไม่คิดจะพิสูจน์ความจริงแล้วก็เดินตามทางผิดไปเรื่อยๆผงที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวนั้นคืออะไรบ้าง ท่านควรจะทราบลักษณะของจิตใจเสียก่อนจิตใจคนเราในปกติจะมีลักษณะเยือกเย็นสงบ จะคิดอะไรก็ทะลุปลุกโปร่งเป็นความคิดที่ดี จะพูดอะไรออกมาในขณะนั้นก็เป็นคำพูดที่ดี ทำการงานอะไรก็เป็นการงานที่ดี เมื่อคิดดีพูดดีทำดีผลก็เกิดขึ้นเป็นความดี ดูก่อนอุบาสก บางเวลาความอยากได้ความกระหายเข้าแทรกจิตใจ ทำให้จิตใจกระวนกระวายคล้ายเสือหิวที่ติดอยู่ในกรง บางเวลาความขุ่นเคืองโกรธแค้นเข้าแทรกสิงจิตใจ ทำให้เจ็บปวดรวดร้าวประดูดถูกแทงด้วยเหล็กแหลม บางเวลาความโศกเศร้าเข้าครอบครองทำให้จิตใจหดหู่เงื่องหงอย บางเวลาความกำหนัดยินดีเข้าแทรกแซง ครอบงำจิตใจให้ฮึกเหิมขุ่นมัว ดุจช้างตกมันที่ตาบอด ความอยากความโกรธความริษยาความกำหนัด ความโศกเป็นต้นเหล่านี้คือผงของจิตใจ ทำให้จิตใจขุ่นมัวเศร้าหมอง มองอะไรไม่ถนัดดดดุจผงเข้าตา วิธีแก้ต้องมีสติตื่นตัวอย่าเผลอให้สติเป็นยามคอยเฝ้าดูจิตใจของตน ตรวจตราดูจิตใจเสมอว่าผ่องใสเป็นปกติหรือขุ่นมัว ถ้าขุ่นมัวเพราะมีอะไรแทรกสิงความโกรธความเกลียดความโลภหรือความเบื่อหน่าย ความริษยาหรือความรัก เมื่อรู้ตัวว่าอารมณ์ชนิดใดชนิดหนึ่งกำลังคลองอยู่เช่นความโกรธก็ให้ตั้งสติให้มั่น อย่าเผลอ ติดตามความเคลื่อนไหวของมันทุกระยะ ว่าความโกรธนั้นถึงระดับไหน โกรธน้อยเพียงหงุดหงิดงุ่นง่านหรือเดือดพล่านเต็มที่ให้ข่มใจไว้ อย่าให้คิด เพราะใจที่เต็มด้วยความโกรธย่อมคิดชั่วข่มปากไว้อย่าให้ปากพูด ถ้าปากพูดในขณะที่กำลังโกรธ คำพูดจะเป็นคำพูดชั่ว ข่มแข้งขามือเท้าไว้อย่าให้ทำงาน ถ้าทำงานย่อมเป็นงานชั่ว ผลที่ตามมาคือความทุกข์ความเสียหาย ถ้ามีสติรู้ตัวอย่างนี้ในไม่ช้าความโกรธจะระงับลง ใจจะกลับผ่องใสตามเดิม ต่อจากนั้นจะคิดจะพูดจะทำอะไร ผลเสียหายจะไม่เกิดขึ้นดูก่อนอุบาสก อารมณ์ชนิดอื่นๆเช่นความโลภความริษยาเป็นต้น ก็อาจระงับลงได้โดยวิธีนี้เหมือนกัน คนส่วนมากขาดสติยับยั้งชั่งใจ เมื่อความโกรธเป็นต้นเกิดขึ้น ก็ปล่อยให้มันลุกลามต่อไปได้ตามสบาย ตั้งแต่ใจจนถึงกายที่ถูกความโกรธครอบงำ จะเดือดพล่านและมืดมิดไม่เห็นเหตุผลใดๆทั้งสิ้น กลายเป็นใจยักษ์ใจมาร ใจเช่นนี้จะสั่งให้ปากด่าทอสั่งให้กายทุบต่อยตีฆ่าอย่างทารุณ บางทีฆ่าได้แม้กระทั่งบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตน บางครั้งก็ทำลายวัสดุสิ่งของอันมีค่าที่ตนเคยหวงแหน เมื่อความโกรธสงบลงเมื่อเหตุผลกลับคืนมาแล้วนั่นแหละ เขาจะเสียอกเสียใจอย่างใหญ่หลวง ถึงเสียใจก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะสายเสียแล้วนี่คือโทษของความขาดสติยับยั้งใจ จะก่อทุกข์โทษแก่กันไม่น้อยกว่าความโกรธเลย ดูก่อนอุบาสกเมื่อท่านทราบแล้วเช่นนี้จงหมั่นตรวจตราดูจิตใจเสมอมีสติยับยั้งใจในเมื่อมีอารมณ์ต่างๆแทรกสิงพยายามรักษาจิตใจให้อยู่ในสภาพอันผ่องใสท่านจะสบายใจตลอดกาล ผมได้เทศนาสั่งสอนในบ้านให้มีจิตใจผ่องใส หายโศกเศร้า ก็ห่มจีวรเข้าไปในบ้านพร้อมด้วยนายบ้าน ภาพที่ได้เห็นเมื่อมาถึงหมู่บ้านก็พบเรือนของนายบ้านที่กลายเป็นเถ้าถ่านแล้ว ลูกเมียของนายบ้านกำลังนั่งร้องไห้มองดูกองเถ้าถ่านอยู่ใต้ร่มไม้ข้างๆมีชาวบ้านมาดูเหตุการณ์และแสดงความเสียใจกับนายบ้านมากหลาย ข้าแต่นายชายลูกบ้านคนหนึ่งกล่าวข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจในเคราะห์กรรมของท่านแต่จะทำอย่างไรได้เอาเถอะท่านไม่ต้องวิตก พวกข้าพเจ้ายินดีช่วยเหลือท่านขอบใจ